เจออะไรเพื่อน มาดูดิ พี่ หลังแวบๆอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย โอ้โหขุดดินไปใส่โคกทุเรียนเนาะ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยเจองี้ทำไงเนี่ย ฮะ ตัวอะไรเนี่ย ดูดิ จับได้ไหมอ่ะมีอีกไหมอ่ะ มีตัวเดียวเหรอ อันนี้เป็นคลองเนาะ เป็นคลองน้ำหลังบ้าน จะจะเอาดินพวกนี้ไปไปใส่โคกทุเรียน ยกโคกใหม่เนาะ มาเจอตัวนี้ครับผม ทำไงนี่ เอาไปปล่อยหรือขายดี <laughs> อ่ะขายตัวละ ตัวละล้านแปด <laughs> ขายได้ไหมอ่ะน่ารักไหม น่ารักไหมครับน่ารักไหม อุ้ย ทำยังไงอ่ะ เนี่ยเอาดินครับผมเอาดิน ขุดไปใส่โคกทุเรียนเจออย่างเงี้ยทำไงอ่ะ มันจำศีลเนาะมันจำศีล อึ่ง ตัวใหญ่ฮะตัวใหญ่น่าจะมีหลายตัวอยู่แถวนี้ ตอนหน้าฝนมันก็จะร้องเนี่ย หน้าแล้งหน้าหนาวมันจำศีลมุดใต้ลงใต้ดิน ขุดมาเจอครับผม เจอบ่อยอึ่งพวกนี้ อึ่งหลังบ้านเยอะครับทั้งอึ่งทั้งกบ มันจำศีลมัน หนาวแล้วเนี่ย แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย เอาไปปล่อยเหรอ ถัง โอ้ ฮะทำไงดีล่ะลูก มันน่ารักไหมเพื่อนเพื่อน <laughs> มันน่ารักไหม เอาไปให้น้องพลอยไหม ให้ดำ ไม่ให้กินหรอก เอาไหมอ่ะ อึ่ง ดูหน้าตามันดิ มันอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันมันตัวอ้วนอย่างเงี้ยมันพองเนาะมันจำศีลมันจะพอง เออ เนี่ย เห็นตามันด้วย ทำไงดีเอาไปปล่อยอ่ะปล่อยสระหลังบ้านนะ เอาไปปล่อยอย่างเดียว ไปฝังดินมันก็คงอะไรอยู่ น่าจะปล่อย ปล่อยสระหลังบ้าน นี่ชิงช้าน้องพลอย อันนี้ทุเรียนนะ เราก็จะเอามาปล่อยใส่ดินครับผม นี่เอาดินมาใส่เนี่ยผมแก้แก้โคกทุเรียน <laughs> แล้วมาเจอพี่อึ่งฮะโคกนี้มัน มันไม่เดินครับผมมันไม่เดิน ผมงัดขึ้นมาใหม่ มันไม่เดิน มันไม่เดินเลยแหละฝังลึกไป เนี่ย ฝังลึกไปมันก็มันก็ฝัง ลึกไปแล้วก็ยกไม่ยกโคกทุเรียนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็เอายกใหม่เลย ต้นนี้ก็ยกใหม่มันไม่เดินต้นนี้ มันไม่แตกมันไม่เดินวันนี้แก้ไปสองต้นแล้ว ต้นนี้ก็แก้ไปเรียบร้อยแล้วต้น ใส่ต้นไม้ มันไม่เดินเลยครับรากมันไม่เดินเลยมันไม่ออกจากถุงเลยประมาณว่าจะออกจากดินเก่าเลย อ่ะ ปล่อย ปล่อยเลย แล้วมันจะไปไหมนะ แล้วมันจะไปไหมนะ เออ มันพองไหม เฮ้ยมันพองอ่ะ แล้วมันจะทำไงอ่ะ มันจะอยู่ได้ไหมอ่ะ หรือต้องเอาไปฝังดินเหมือนเดิม เป็นยังไงมันจะไปไหมดูดิดูดิ เออมันไปอยู่ อันนี้มดน้ำมันไม่มดอ่ะ วันมันพองตัวมันอัดอากาศเข้าไปในตัวไงมันจำศีลนะครับ ปลาช่อนจะกินมันไหมอ่ะ หรือเราต้องไปฝังดินไว้ที่เดิม ต้องไปฝังดินไว้ที่เดิมครับมันจำศีล